วันนี้นะคะเรากำลังเข้าไป ไบโอแก๊สนะคะ โอ้ยน่ากลัวเวอร์ ฮัลโหลแล้ว
แล้วก็ในฟาร์มหมูนะคะ ก็จะมีพวกเป็นเครื่องปั่นไฟนะคะ จากที่ทำไบโอแก๊สแต่ว่า ยังไม่ได้เปิดใช้งานค่ะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหม
ไม่เปิดให้
เอ๊ะ
คือโรงเลี้ยงสุกรนะคะ ก็คือโรงเลี้ยงหมู ที่จะ อะไรอ่ะ พูดตามได้ไหมล่ะ อันนี้คือโรงเลี้ยงหมู นะคะ พูดไต เหม็นมาก เหม็นแบบ เหม็นน่ะ
ก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็จะมีการ
หน่อย ระวังนะ ระวัง ระวังนะจ๊ะ ระวังบ่อเด้อ
ตอนนี้เรากำลังจะไป
อันนี้คือบ่อ
ระบบไบโอแก๊ส
ระวังบ่อ
จะไปตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปดู ตรงนี้นะคะจะเป็น น้ำเข้านะคะ
อันนี้คือน้ำเข้านะคะ มีสีเขียวเยอะมาก อันนี้คือบ่ออะไรคะ
บ่อน้ำเข้าค่ะ
บ่อน้ำเข้านะคะ
อันนี้คือบ่อน้ำเข้า
อันนี้บ่อน้ำเข้าเหรอ
ใช่ไหม
ใช่แหละ
อันนี้คือบ่อน้ำเข้าเหรอ
มั้ง
มันเป็นบ่ออันนี้ด้วยป่ะ ที่เป็น
อันนี้คือบ่อน้ำเข้านะคะ
แล้วก็มันก็จะมีใบกวนอยู่ในนั้นนะคะ
ใคร confirm เนี่ย
อ๋อมีใบ
อยากรู้ว่าบ่อเข้าจริงปะเนี่ยเฮ้ย
นี่ใบกวน
โปรเจกต์อาจารย์ไง
อันนี้น้ำเข้าใช่ไหมครับ จริง
อันนี้คือบ่อน้ำเข้า
ฟาร์มหมูเนาะ เอาฟังครูก่อนลูกอย่าเพิ่งมาก่อนมาก่อน อันนี้คือระบบไบโอแก๊สฟาร์มหมู เวลา ที่น้ำเสียจากโรงเรือนเนาะก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะค่ะ ประเด็นก็คือเวลาที่น้ำมันไหลมาเนี่ย ครูจะให้เขาพักตรงบ่อก่อนนะคะ ให้พักบ่อหนึ่งแล้วก็ลงไปบ่อสองเหตุผลที่ครูต้องให้พัก เพราะว่าครูไม่ต้องการขี้เป็น
คนถ่ายผมเต็มเลย
โอเคป่ะ ครูต้องการอะไรคะครูต้องการน้ำใสๆอาจารย์ต้องการน้ำใสแล้วบำบัดทำไม เอาก็บำบัดไม่ให้มันมีกลิ่น ถามจริงมีกลิ่นไหม
มี
จริงอะ
นิดเดียว
มันนิดเดียว ถ้าเทียบกับฟาร์มหมูทั่วไป ใช่ไหมคะ มันไม่มีกลิ่น ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะมีกลิ่นหน่อย ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยค่อนข้างจะบำบัดดี คุณจะเห็นว่าคุณจะมีท่อดูดออกจากบ่อที่สองใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ป่ะ บ่อที่สองเหตุผลก็คือครูต้องการให้มันตกตะกอนบ่อหนึ่งปุ๊บ
มึงหันด้านหน้าไม่หันกล้องเลยเพื่อน
โอ้ย อย่าคุย เสร็จแล้วก็ดูดจากบ่อสองตัวนั้นใช่ไหมคะ เข้าไปบ่อข้างบน บ่อข้างบนตัวนั้น
ไม่ใช่บ่อเข้า
เดี๋ยวเราแปะรูปให้นะทุกคน
เดี๋ยว
บ่อตัวนั้นเขาเรียกว่าบ่ออะไรคะ บ่อสภาวะกรด
เออ กูมีเรื่อง
บ่อสภาวะกรด
วิธีการก็คือบ่อนั้นต้องเป็นอะไรคะเอาฟังลูกต้องเป็นอะไรคะ เป็นกรด คือ pH ต้องน้อยกว่า 7จำไว้นะคะ pH ต้องน้อยกว่า 7 แต่เข้าผ้าใบปุ๊บ pH มากกว่า 7 ค่ะ
ผ้าใบ
มันถึงเป็นได้ ผู้เล่นกล
บ่อนี้ pH น้อยกว่า 7 บ่อผ้าใบ pH มากกว่า 7
นี่คือลักษณะเฉพาะของไบโอแก๊สที่ทำถูกนะคะ บ่อสภาวะกรด pH ต้องน้อยกว่า 7 ท่อเดียวกันนะคะ จากใส่ท่อเดียวกันนี่แหละ จากบ่อหนึ่งมาใส่บ่อหนึ่งมันกลายเป็น 7 เลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไร ใครทำแลบ8แล้ว เพราะอะไร เพราะมันมี alkalinity แล้วจุลินทรีย์ที่อยู่ในบ่อผ้าใบ กับในบ่อข้างบนเนาะบ่อน้ำมันเป็นคนละชนิดค่ะ มันเป็นคนละชนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถของเขาคือ ถ้าเป็นบ่อผ้าใบเนี่ยความสามารถของเขาคือเปลี่ยนจาก volatile fatty acid VFA คุณนั่นละให้เป็นมีเทน โดยที่มันใช้จุลินทรีย์ methanogenesis bacteria แต่ถ้าบ่อข้างบนเนี่ย มันเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่เปลี่ยนเป็น VFA ก็คือ acidogenesis bacteria ถ้าสมมุติว่าคุณทำปุ๊บแล้วคุณเก็บเนาะเก็บน้ำไปวัด pH ได้น้อยกว่า 7 ปุ๊บทำไงคะ ทำไงนั่นแหละ8คุณเติมโซดาไฟใช่ไหมนั่นแหละค่ะ เติมโซดาไฟ โรงงานจริงๆ ก็เติมโซดาไฟ ถ้าไม่รู้เทคนิคนี้ ก็คืออย่างที่คุณเจอนะคะ ก่อนที่คุณจะไปเป็น consult เนี่ย เขาเติมวันละหมื่นคือวันละตัน 30 วันก็300,000พอครูไปทำปุ๊บครูทำไงรู้ไหม ขนน้ำขี้หมูใส ๆ ไปใส่ค่ะ pH มันขึ้นเลย ไม่ต้อง เติมโซดาไฟเสียค่ารถ ตอนนั้นเที่ยวละ200 รู้หรือยังว่าทำไมคุณต้องพามาดูไง เพราะถ้าฟาร์มหมูนี่ alkalinity มันสูงค่ะ 3,000 4,000 5,000 8,000 ถ้า alkalinity สูงอย่างแลบ8คุณไม่ควรจะเติมโซดาไฟ alkalinity มันสูงใช่ไหม มันสูง คือฟาร์มหมูเนี่ย ไม่ต้องเติมโซดาไฟเลยนะคะ ถ้าใครเติมเนี่ย จ้างลูกศิษย์ครูในนี้ไปเป็นที่ปรึกษาได้เลย เอาน้ำใสๆไปใส่ pH มันขึ้นเลยค่ะ แทนที่คุณจะเติมโซดาไฟใช่ไหมคะ วันละหมื่นน่ะ เดือนละ300,000เปลี่ยนใหม่ค่ะ เอาน้ำขี้หมู แต่บอกก่อนนะ ต้องใสๆนะคะ ไม่ใช่ไปตักเอาขี้หมูอุ้ยอาจารย์อยากได้ alkalinity เยอะไปตักเอาขี้เป็นก้อนๆเทใส่ ได้อะไรคะไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้อะไรคะ gen พังค่ะ เพราะ generator เดี๋ยวครูจะพาเดินเนี่ย เขาจะไม่ชอบไฮโดรเจนซัลไฟด์เลย เพราะฉะนั้นครูถึงมีตัวกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คือเหล็กประจุศูนย์เดี๋ยวครูพาไปดูเนาะในแท้งอะค่ะ เข้าไป 5,000 นะคะ 5,000 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ หลังจากที่ผ่านตัวเหล็กประจุศูนย์ที่ครูใส่ลงไปเนี่ย เหลือศูนย์ค่ะ เหลือศูนย์ ซึ่งองค์ความรู้ตรงเนี้ยแม้แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จ้างกันนะคะ ที่ครูบอกว่าทำไมปั่นไฟถึงปั่นไม่ได้ เพราะว่ามันมีไฮโดรเจนซัลไฟด์ถ้ามีปุ๊บ แล้วตัว gen เนี่ย อย่างเครื่องเนี้ย1.5 ล้านแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆ ก็20 ล้าน เป็นไงคะ พัง ที่ครูบอกว่าบริษัทหนึ่งสร้างมา7 ปี ปั่นไฟไม่ได้ ครูไปทำให้อยู่2 เดือน3 เดือนได้เดือนละ3 ล้านค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมครูถึงต้องให้คุณดูว่ามันพองไหม เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย เปิดทิ้งทุกอาทิตย์นะคะ เพราะมันเยอะมากทำไบโอแก๊สกับครูนะคะ ไม่มีก็ไม่ขึ้นมีแต่มากจนถังแตก ถังแตกกับปล่อยทิ้ง คือการเรียนนะคะ เราต้องรู้เทคนิคและต้องเรียนกับใครคะ เรียนกับคนเก่งค่ะ ใช่ไหม
นี
ใช่ไหม่เรียนกับคนเก่ง เพราะครูไม่กักครูปล่อยหมด ถ้าอยากรู้เยอะก็โปรเจกต์เยอะหน่อย เพราะว่าเดินเข้าฟาร์มบ่อย ใช่ไหมเดินเข้าฟาร์มบ่อย เก็บขี้หมู ขี้วัว ขี้ควาย เก็บทุกอย่าง แต่ถ้าเรียนแบบเนี้ยก็บอกไปเลยอะไรที่คุณอยากรู้ แต่ถ้าอยากได้ลึกมันก็ต้องทำโปรเจกต์อยู่นานๆแบบนั้นอ่ะ จะรู้ทุกอย่าง แต่รู้ว่าถ้าหน้างานไฮโดรเจนซัลไฟด์สูงแก้1 2 3 4ถ้าหน้างานมีอะไรคะ มี BFA ต่ำแก้ยังไง pH drop แก้ยังไงนั่นคือทำโปรเจกต์จะรู้หมดทุกอย่าง รู้ดีไซน์รู้อะไรรู้ทุกอย่าง ออกแบบจบออกไปก็เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง รู้ลึกแต่ก็ไม่ง่ายเนาะไม่ง่ายหน้าดำหน้าแดง โอเคเอาอัดวิดีโอเลยลูกเนาะ
อัดแล้วค่ะ
ฮะ
อาจารย์เป็นเซเลบริตี้อยู่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวครูไปยืนอยู่ตรงนั้นเนาะถ้าใครจะถามอะไรก็ถามเกี่ยวกับการกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์โอเคไหมนี่คือของจริงนะคะครูทำอย่างนี้มา 20 ปีแล้วในฟาร์มทำมานานแล้วค่ะไม่ใช่เพิ่งทำนะ ทุกรุ่นก็จะพยายามพาเข้าอย่างเงี้ย แต่บางรุ่นก็ไม่ได้พาบางทีมันก็มีพายุมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ให้เราเข้าด้วยแหละมันช่วงไหนระบาดนะคะหมูตายเยอะเขาก็ไม่ให้เราเข้าเลยนะคะ
ระบบนี้มีกี่ปี
โอเค อัดวิดีโอเลยค่ะ25 นาที โอเคได้ แต่ต้องมีหน้าคุณนะ
แน่นอนค่ะไม่ตั้งแต่เริ่มเลย
เหรอคะ
ปรับอะไรที่จำเครื่องพัง
ลมค่ะต้องทำใหม่โอเคเครื่องตัวนี้นะคะ หลักการไม่มีอะไรเลยค่ะ มันก็คือเหมือนสารกรองเนาะมันมีแท้งแล้วก็เอาเหล็กประจุศูนย์ที่อยู่ข้างหน้านะคะ
เหล็กประจุ
เหล็กประจุศูนย์
มันทำหน้าที่ดูดไฮโดรเจนซัลไฟด์เข้ามา 5,000 ppm
5,000 ppm
ออกเป็นเท่าไหร่คะศูนย์พอออกเป็นศูนย์เสร็จปุ๊บเข้า gen ตรงนั้นคือเครื่องปั่นไฟ gen ก็จะเป็นไงคะนี่คือหลักการไบโอแก๊สไม่ยากนะคะ แต่ถ้าคุณไม่รู้ก็จะเป็นไงคะ
ก็ทำไม่ได้
นึกไม่ออก ถ้าคุณไม่เห็นของจริงเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันง่ายไบโอแก๊สง่ายค่ะไบโอแก๊สไม่ยากเลย
แต่ต้องมีตังค์นะคะอาจารย์แต่ต้องมีตังค์
ทำแบบถูกๆ200 ลิตรก็ได้ถังเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ทำได้
ทำได้พวกนี้ทำกับข้าวมาแล้ว
ใช่
เหรอ
คุณทำกับข้าวมาแล้ว
ต้มมาม่าเหรอ
ใช่
ทอดอะไรนะ ทอดลูกชิ้น
ทอดลูกชิ้นต้มมาม่า
อ๋อได้เยอะอยู่
ทำกับข้าวได้เด้แต่ไม่มีตังค์ซื้ออุปวัตถุดิบ
แก๊สเยอะแต่
ก็เลยกลายเป็นมาม่า
ทำกับข้าวได้จริง
อันนี้คือระบบกำจัด
เอาใส่
ระบบบำบัดไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะ
ถ้าจะเอาออกก็คือต้องขันตรงนี้
ใส่ไปใช่ไปตรงนู้น
ต้องขันตรงนี้แล้วก็ออก
แต่จะไปแล้วนะคะ จบแล้ว มีแค่นี้ bye bye นี่นะคะก็คือบ่อกดก็คือ pH จะต่ำกว่า 7 นะคะ แล้วจากบ่อนี้นะคะ ก็จะส่งไปยังนู่นตรงโดมตรงนู้น แล้วจะทำเป็นตรงโดมตรงนู้นก็คือ บ่อบำบัดแบบไม่ใช้อากาศนะคะ ก็ pH ก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็จะเกิดก๊าซมีเทน แล้วก็ก๊าซต่างๆทำให้โดมมันพองตัวขนาดนี้ เย่นางสาวดาริน จันทมาศขอปิดคลิปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ รถเรานะคะ รถที่ขับเข้ามาในบ่อ เพราะว่าเราขับเข้ามาเองไม่ได้ เพราะว่าต้องทำการล้างล้อ แล้วก็คนเยอะมาก คนมีประมาณ100 กว่าคน ถ้าขับรถมอเตอร์ไซค์กันมาก็คือ เยอะสิ่ง นี่รถอีแตนไหม ภาษาไทยเขาเรียกรถอีแตนปะไม่รู้อ่ะ นี่ค่ะรถยืนเลิศๆนั่งได้ทีละ ยืนได้ทีละ20 คนเย็นอ่ะเลิศโอ้ยจับกล้องหลังยังไงเนี่ย คือทางน้ำที่ใช้ล้างล้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็อะไรไม่รู้ นี่